สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธที่สองมีนาคมนะครับ เรามาดูปลาหมอสีกันเหมือนเดิม เรามาเริ่มกันที่ร้านพี่เอกนะครับ
ไปไหนพี่เราถามว่า
สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีปลาใหญ่เลยใช่ไหมพี่
ปลาเล็กอย่างเดียว
เป็น Flower Horn นะครับอาทิตย์นี้ ปลาประมาณสองสามสามนิ้วประมาณสามนิ้วนะครับ ตัวนี้หัวใหญ่อยู่ ราคายังไงบ้างพี่
ครับพี่ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบข้างบนร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแล้วก็สองกระบะนี้ร้อยห้าสิบข้างบนร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกระบะนี้หัวดีนะ
ไปไหนจ้าพี่มาถามได้
ผมจะให้ดูเป็นตัวตัว อืมร้อยแปดสิบหัวดีอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ติดกิฟ อืมท่อเพศใหญ่ ไม่มั่นใจเพศนะตัวนี้ ท่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย
พี่มาถามได้
มีความใกล้เคียงเป็นตัวเมียแต่หัวใหญ่อะ เหมือนแยกไว้จะเป็นอันนู้นจะเป็นมุกซะส่วนใหญ่นะครับ
คนละบ้านกัน
คนละบ้าน อ๋อ พี่เอกบอกคนละบ้านนะ อันนู้นเป็นปลามุก
บ้านอ่าบ้านนี้
อันนี้ปลาแดง
นี่ power
อ๋อ อันนู้นลูกเอฟเหรอ
อ่า
อ๋อ เป็นลูกเอฟเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตู้พี่เอกด้วย
ผมปลาไม่เยอะ
ปลาไม่เยอะเหรอพี่ เดี๋ยวมาดูในถุงที่พี่เอกคัดไว้นะครับ ที่ปลาชุดนี้ที่ติดกิฟนี้ตัวเมียหรือตัวผู้
บางไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนาะแต่ท่อมันใหญ่อย่างเลยนะ
แต่บางตัวก็ตัวเมีย
บางตัวก็ตัวเมียใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่ไม่ไม่
เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ท่อใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะตัวเมียใช่ไหมพี่ ผมก็ว่าตัวเมียนะตัวนี้ ตัวละ สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นตัวเมียมีหัวแล้วกันผมตีไปอย่างนี้แล้วกันพี่เอกก็ว่าน่าจะตัวเมียนะ
หาปลาเลยพี่มาทำได้
อันนี้สองร้อยห้าสิบปลาแดงมีสองบ้านนะครับพี่เอกบอกอาทิตย์นี้ของพี่เอกได้ปลามาสองบ้าน
ไอ ไอ ไอเอ้ย พี่เขาเอาปลาแล้ว ที่พี่ออฟอ่ะ
มีปลามุกกับปลาแดง
หญิงหญิง
เดี๋ยวมาดูร้านถัดมากันเลยครับ อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย
โอ้ขนาดนี้มันอยู่ได้
มีหัวทุกตัว เดี๋ยวไปดูในถุงก่อน
ไม้สี่สิบสามพันร้อยพี่
อืมเป็นปลามุกทรงกระชับนะครับ ออกสั้นๆหน่อย ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาประมาณเดียวกันทั้งสองร้านเลยนะสำหรับปลาด้านหน้า ตัวนี้มุกสวยดีแฮะ มาร์กยาวเต็มด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตามราคาหน้าถุง มีให้เลือกอยู่สองกระบะแล้วก็มีปลาแดงมุก
อันนี้เขาฝากขายแต่ละของผมมันอันนี้ผมลดได้ อันนี้เขาขายร้อยห้า
นี่ตัวละเท่าไหร่พี่ร้อยห้าสิบเท่ากัน มุกขึ้นหัวด้วยเนี่ยดู เป็นปลาแดงนะครับ ตอนนี้กระบะนี้เหลืออยู่แค่สามตัว เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันต่อเลยเมื่อกี้เริ่มจากด้านหน้าเนาะ แปดร้อยบาท โอ้ย จี บี ตัวนี้ สวยเลยครับตัวนี้ ทูโทนนะครับแดงเหลือง มุกข้ามหัว ด้านล่างเป็นกำฟานะครับแปดร้อยบาท แล้วก็ไล่มา ตัวนี้ไม่มีราคานะครับแต่ปลาดูสวยเลยมุกมุกแบบเขาเรียกอะไรนะลายสมองเส้นเล็กครับ ทรงกระชับ ทรงสั้นนะไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ยาว อ้าวไม่ไปตามมือเลย มีเลือดลอกนะครับตัวนี้ ผิวเนื้อปลากำลังลอกนะครับ ตัวนี้ติดจอง โหหัวใหญ่จังเลยติดจองตัวนี้ เก้าร้อยบาทครับนี่ราคา มองด้านหน้าหัวใหญ่เป็นเห็ดเลย เป็น flower นะครับทรงแบบนี้ ด้านล่างห้าร้อยบาทครับเป็นกำฟา แต่มีตัวกลางลดราคานะครับเหลือสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้เรทห้าร้อยนะครับ ราคาห้าร้อยบาท ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ กำฟ้า มุกกำฟ้าชัดเจนเลย โอ้ ตกใจมือผม ผมจะพยายามให้ดูข้างนะครับ เขาไม่ไม่กลับตัวตาม จี บี ตัวนี้มุกโหดจังเลยอ่ะ เอ่อ แต่ไม่น่าใช่ตัวเมียนะครับ ดูจากท่อเพศแล้วไม่น่าใช่ ด้านล่างมี สี่ร้อย กับ หกร้อย นะครับ มุกโหดๆหน่อยก็ราคาก็ขยับหน่อยนะครับ เป็นกำฟ้าเนาะ หน้าตา ไปทางกำฟ้าชัดเจน จองอีกตัวหนึ่ง โอ้ ปลาจองจะเป็นปลาหัวใหญ่มากเลย ติดจองเหมือนกันนะครับตัวนี้ แปดร้อย บาท เขียนติดตู้ไว้ เป็นทรงปลาสมัยใหม่นะครับ ก็คือแบบตัวจะสั้นๆหน่อย ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ มุกจะน้อยกว่าตัวจองนะครับ ยังไม่โดนจองนะ ตัวนี้ยังซื้อขายได้ ขยับไข่แล้วคือตัวเมียไม่มีแล้วเปิดแผ่นกั้น อ๋อไม่ใช่ แผ่นกั้นหลุดนะครับ ตัวเมียอยู่นี่ ท่อเพศตัวเมียยื่นยาวน่าจะใกล้ไข่แล้วนะครับ น่าจะผสมในนี้เลยมั้งเนี่ย ใส่ถาดไข่ไว้แล้วด้วย ตัวนี้สามร้อยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท เป็น จี บี ลอก โอ้ร้านพี่เพนตักปลาหน้าร้านขายไปแล้ว ไม่ทันได้เห็นปลา เอฟ สอง ไปแล้วนะครับ มาต่อที่ร้านพี่โอ เอ๊ะวันนี้สังเกตเหมือนจะมีปลาน้อยกันทั้งหมดเลยนะเนี่ย ผมว่าอากาศน่าจะมีผลมั้งเนี่ย สวัสดีครับพี่ มี จี บี ปลาลอกนะครับ เอฟ หนึ่ง พี่เปิ้ล สี่พัน อืม จี บี ตัวบนก็ สี่พัน นะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ร้านในพี่เปิ้ลเลยนะครับ เมื่อกี้คุยกับพี่โอเบื้องต้นช่วงนี้ปลามีน้อยนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยน ก็เลยไม่ค่อยมีปลากันนะครับ ฝนตกบ่อยด้วยเนาะ หนาวด้วยอะไรด้วย โอ้ วันนี้มาเจอพี่เปิ้ลขยัน
ครับล้างตู้ครับ
<laughs> ล้างตู้
ล้างตู้ร้อยวันพันปีที่จะล้างครับ
<laughs> พี่เปิ้ล
ไม่หรอกสองวันก่อนอากาศมันเย็นไงเราก็ไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
ครับ อืม
พออากาศมันเริ่มอุ่นเราก็เริ่มให้ปลามันคึกคักหน่อย
ใช่ใช่
ได้น้ำใหม่หน่อยไง
อากาศเริ่มอุ่นแล้ว พี่เปิ้ลเลยจัดการล้างตู้หน่อย
ครับเพราะว่าถ้าอากาศเปลี่ยนแล้วอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน
อืม อันนี้คำแนะนำพี่เปิ้ลนะครับ พออากาศเปลี่ยนก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ รอให้อากาศดีก่อนค่อยเริ่มล้าง
ใช่เรื่องเรื่องที่เราขี้เกียจนะครับ
<laughs> พี่เปิ้ลบอกจริงๆแล้วคือขี้เกียจครับ ไม่ได้มีอะไร
นั่งรับตังค์เพลินครับไม่ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> อันนี้เป็นชุดอะไรครับพี่ปลาชุดนี้
กำฟาชุดเดิมนะครับเพียงแต่ว่า อ่าอันนี้ก็มาใหม่เอามาเติมเพิ่มไงไหนขายไปเราก็มาเติมมาเติม
อ๋อ เป็นกำฟาชุดเดิมของอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าเป็นตัวใหม่นะครับ คือขายตัวไหนไปก็เอามาเติมจากจากที่ไปเอามาเนาะ
ครับ ครับชุดนี้สามสิบแปดตัวเนี่ยฮะแถวล่างเนี่ยเพิ่งมาลงมามุกดีนะรายละเอียดดีแต่ว่ามันยังดอก
อ๋อ แถวล่างเพิ่งมาลงใหม่ อันนี้เราดูชุดเก่าของอาทิตย์ที่แล้วก่อนแล้วกัน หัวดีนะครับ เป็นกำฟา เอฟ สอง ราคาก็ตามหน้าตู้เลยครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาท
แต่ถ้ามาจาก Zing's Day ก็เจ็ดร้อยอะครับ
โอ้ ถ้า Zing's Day เจ็ดร้อยนะครับ มาถึงก็บอกเลย Zing's Day ครับ เดี๋ยวพี่เปิ้ลลดให้เจ็ดร้อย
ครับแต่ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอยู่ได้เพราะกดไลค์กดแชร์ครับ
ใช่ อยู่ได้เพราะคนดูนี่แหละ
ครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับช่วยดูโฆษณาด้วย
ใช่ อย่าข้ามโฆษณาครับ ได้เงินจากโฆษณาครับ ถ้า ถ้าผู้ชมชมโฆษณาเราเราถึงได้เงินครับ
ครับ ถ้าไม่ดูโฆษณาเราไม่ได้ใช้เงิน
ใช่
ตัวนี้สวยนะ
เออ ใช่เนี่ยผมมาเนี่ยแล้วแล้วเขียนจองไว้คือ
เนี่ย ตัวเนี้ย เปล่าครับจองเอง
จองเองอีกแล้ว
เพราะเพราะตัวนี้มันมองทีแรกผมเอามาเนี่ยมันสวยจะตายเนี่ยผมจะย้ายขึ้นตู้บนนะครับ
มันทูโทนนี่พี่เนื้อหลังเหลืองเลยอะ
เพราะปลามันอยู่ตรงนี้ ครับ
แดงเป็นแดงเหลืองนะครับมุกข้ามหัว
มุกมันข้ามหัวเลยนะ
พี่เปิ้ลจองไว้เองว่าจะเอาขึ้นตู้วิ่งพี่เปิ้ลบอก
เพราะ ขึ้นโชว์เลยครับ
ขึ้นโชว์อาจจะทำปลาโชว์ว่างั้น อ่าอากาศเปลี่ยนที่ผ่านมาปลาพี่เป็นไงบ้าง drop ไหม
โอ้ดอกครับ
drop เนาะ
แล้วก็มีอาการอย่างเนี้ย
ไหน
นี่คือปลาปลาดอกหัวฟีบ้
โอ นี่พี่เปิ้ลให้ดูตัวอย่างปลา drop ของอาทิตย์ที่แล้ว
หัวฟีบแล้วมีอาการแบบไถตัวแล้ว
ไถตัวอ่า
เริ่มไถตัวครับอาการนี้ก็คือเริ่ม
หัวฟีบหมดเลยพี่เปิ้ลบอก
เริ่มจุดขาวมาเยือนกำฟาจะเป็นอย่างเงี้ยครับก็คือแรกๆเขาอาจจะยังไม่มีอาการแต่จะมีอาการตอนนี้อากาศเปลี่ยน
อืม
เริ่มเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนกลับมาร้อนนี่แหละ
แล้วกัมฟามันเป็นเร็วกว่าฟาเวอร์ไหมพี่
โอ้เป็นแล้วรักษายากกว่า
อ๋อ
นานกว่า
มัน drop นานกว่า
ใช่คือทำยังไงให้มันฟื้นน่ะยากครับ
อืม
ไม่เหมือนกับเราปั้น ปั้นปลาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม เหมือนมานับหนึ่งใหม่เลยนะครับสำหรับคนเล่นกัมฟานี่พี่เปิ้ลบอก
ใช่
เวลา drop แล้ว drop นานกว่าฟาเวอร์ฟื้นยากกว่า
เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มห่อห่ออย่างเงี้ย
เป็นหมดเลยห่อหมดเลยนะใช่
ใช่อาการอาการเนี้ยไม่ค่อยดีครับ
อ่า
เดี๋ยวผู้ดูพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ลงแล้วครับลงไปนั่งแล้ว
<laughs> พรุ่งนี้ปลาจะลงไปนั่งกับพื้นใช่ไหมครับ
ครับนั่งแล้วก็เตรียมตัวเคารพธงชาติ
<laughs> มันจะเตรียมตัวเคารพธงชาติตั้งตัวตรงใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ตั้งตัวตรงครับ
ตั้งตัวตรงแล้ว อาการป่วยออกเต็มที่แล้ว
ใช่
เนื้อตัวนี้ก็ดูดีนะครับพี่นี่ตัวนี้
อ่านี่อันนี้เพิ่งลงใหม่เหมือนกัน
เพิ่งมาลงใหม่เนาะ
ครับเมื่อเช้าลงไปสิบเก้าตัว
อ๋อ วันนี้เมื่อเช้าลงไปสิบเก้าตัว
เก้า
เมื่อตัวนี้มุกข้ามหัวแดงแดงครึ่งหน้านะครับ เหลืองครึ่งหลัง เป็นแดงท้ายเหลือง แต่ปลาเพิ่งออกมาจากกระป๋อง หน้าไปปั้นได้นะครับ ราคาคุยกับพี่เปิ้ลได้เลยนะครับ ต่อรองพี่เปิ้ลได้เลย อืม ปลาดอกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ พี่เปิ้ลบอก ตัวนี้ก็พอใช้ได้เลยนะเนี่ย สีดีมาก
เนี่ยผมชอบชอบสี่ตัวนี้
ชอบสีตัวนี้ก็คือ
มุกมุกมันข้ามหัว
อ๋อ ชอบมุก
มุกหมด แล้วก็
เออมุกตัวนี้
ทีแรกหัวมาเป็นเป็นเป็นมันดีกว่านี้
อืม
เพราะเราปลาเรามองมองดูแล้วมันไปไปได้ จริงๆถ้าหัวโล้นๆหัวใหญ่
พี่เปิ้ลยังใช้กองเป็นแบบเขาเรียกว่ารุ่นกองพื้นนะครับ เนี่ยเป็นกองลักษณะนี้นะครับ ผมว่าก็สวยไปอีกแบบนะ สำหรับคนที่ใช้แบบนี้คือต้องใช้ร่วมกับหินนะครับ อันนี้ก็สวยเลยนะครับ ผมว่าเป็นลูก F นะ ดูจากมุกจากอะไรนะ ผมสันนิษฐานนะครับ เพราะหน้าตาอะไรก็เหมือนไปทางลูก F เลย เอ่อก็เนื่องด้วยอุณหภูมิไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ถามพี่เอกถามพี่โอแล้วปลาไม่ค่อยมีกันนะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะมีปลาเข้ามาเพิ่มเยอะนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเริ่มดีขึ้นแล้ว สวัสดีครับ